เดี๋ยวจะให้ดูกิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ แตกหน่อแล้วนะคะ แตกหน่อแล้วก็เตรียมออกรากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะคะ วันเสาร์ที่ 12 เดือนมีนานะคะ ก็เป็นวันหยุดนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะบอนสีที่นำให้เพื่อนๆได้ชมกันตรงนี้นะคะ จะเป็นพวกบอนลูกไม้นะคะ จากหลายๆคลิปนะคะ จากพี่ๆที่เคยทำคลิปกันมานะคะ เคยบอกกันไว้ว่านะคะ กิ่งหรือว่าก้านบอนสีนะคะ สามารถปักชำนะคะ แล้วก็ออกเป็นหน่อเป็นรากนะคะ สามารถออกได้นะคะ แต่เราก็ได้แค่ฟังมานะคะว่ามันสามารถออกกิ่งออกหน่อออกรากได้นะคะ แต่วันนี้นะคะเราได้ทดลองมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันนะคะว่าเวลาเขาออกกิ่งออกรากนะคะ มันจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นกิ่งบอนสีนะคะที่ เพื่อนๆหรือว่าพี่หลายๆช่องนะคะ เขาได้ทำการทดลองนะคะ เห็นเขาบอกนะคะว่าใช้กิ่งนะคะปักชำกับดินนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ ปักชำแบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ แล้วก็ไปอบเราก็ลองแล้วนะคะเพื่อนแต่ผลที่ได้นะคะ คือมันไม่งอกนะคะ ถึงจะอบ ยังไงก็ไม่งอกนะคะ แบบนี้นะคะเราก็ทำมาแล้วนะคะ ใช้ใบแล้วก็ชำในดินนะคะ อย่างนี้เราลองมาหมดแล้วนะคะ ไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนสูตรนะคะ ใช้เป็นสูตรนี้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าจะเห็นมีทั้งบอนที่ใบมีการเหี่ยวก้านเหี่ยวนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะมันสามารถเหี่ยวกันได้นะคะ เพราะว่าช่วงบนนี้ไม่ได้แช่น้ำด้วยนะคะ แล้วที่เรานำไม้มาปักอย่างนี้นะคะ คือกันกิ่งเขาร่วงเข้าไปข้างในนะคะ นี่เรากิ่งปักไว้อย่างนี้ บางกิ่งก็มีการเริ่ม เหี่ยวเริ่มเน่าแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า เราชำแบบนี้นะคะ ผลออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เราก็เลยนำให้เพื่อนๆได้ชมกันเอาออกทีละอันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนี่นะคะ ก็ชำกิ่งนะคะกับน้ำนะคะ ก็ปรากฏว่านะคะ งอกดีมากเลยค่ะ นี่ แตกหน่อแล้วนะคะ แตกหน่อแล้วก็เตรียมออกรากนะคะ นี่นะคะก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่าฟังจากพี่หลายๆช่องนะคะ เขาบอกว่าสามารถชำกิ่งชำก้านได้นะคะ แต่เรายังไม่เคยเห็นของจริงว่าจากที่พี่เขาทำกันมานี่ออกจริงหรือเปล่า เราก็เลยได้ทำการทดลองค่ะเพื่อนๆจากทดลองจากดินปลูกกับดินชำกับดิน แล้วก็ชำกับน้ำนะคะ พอเราได้ผลสำเร็จแล้วเราจึงมา บอกกับเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะลองทำตามก็ลองสูตรนี้ก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราใช้เฉพาะกิ่งนะคะเพื่อนๆ กิ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กิ่งบอนแบบนี้นะคะชำกับน้ำเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่น้ำยาเร่งรากลงไปในน้ำสามารถใส่ได้เลยนะคะ เพื่อนางจะได้มีการกระตุ้นแตกได้ดีด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้กิ่งบอนสีแบบนี้เลยช่วงใบอาจจะมีการเหี่ยวบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกิ่งของมัคควานนะคะ บอนสีมัคควานนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ใบเหี่ยวไปแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นผลสำเร็จนะคะ การชำกิ่งกับน้ำนะคะ ก็ออกหน่อแตกหน่อได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะนี่ แบบนี้นะคะ ช่วงนี้มันมีอาการเน่าแล้ว เราสามารถตัดไปได้เลย เพราะเราเอาไม้จิ้มที่กิ่งเอาไว้นะคะ เพราะว่ากลัวเขา จมลงไปในน้ำทั้งกิ่ง ตัดช่วงเน่าออกไปได้เลยนะคะ นี่ ถ้าเรายังไม่ได้ปลูกนะคะ เราสามารถแช่ไว้ในน้ำแบบนี้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกิ่งแบบนี้นะคะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นอีกกิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราดึงออกจากขวดเมื่อกี้นะคะ นี่กำลังสร้าง เขาเรียกสร้างหน่อนะคะ สร้างหน่อสร้าง การแตกหน่อนะคะแบบถ้ามีลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อย่างนี้คือการเริ่มสร้างหน่อแล้วนะคะ อันนี้ก็จะแตกนะคะ แตกเหมือนตัวนี้ เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แต่ว่ากิ่งแบบไหนนะคะ ที่สามารถจะออกหรือแตกแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาทำคลิปให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราให้ดูกันประมาณนี้ไปก่อนนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีบอนสีแล้วอยากลองนะคะ อยากลองปลูกแบบนี้นะคะ หรือว่ากิ่งบอนสีที่เรา หักนะคะ สามารถมาแช่น้ำแบบนี้ได้นะคะ กิ่งแบบนี้นะคะ ใช้เวลาประมาณ1เดือนถึง2เดือนนะคะ นางก็จะเริ่มแตกแบบนี้นะคะ ถ้าอันนี้นะคะ ประมาณยังไม่ถึงเดือนดีนะคะ เริ่มมีตุ่มนะคะ แบบนี้เริ่มมีตุ่ม เกือบ2เดือนนะคะ นี่จะได้ประมาณนี้เลยนะคะนี่แบบนี้เราก็สามารถนำไปปลูกกับดินหรือว่าทรายก่อนก็ได้เลยนะคะเพื่อนๆให้เขาออกรากได้ดีกว่านี้ค่อยทำการแยกได้ จะบอกว่าหลายหน่อเลยนะคะ นี่เห็นไหม ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่ก็คือลักษณะของหน่อบอนสีที่แตกกับกิ่งหรือก้านบอนสีนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราได้ทำการทดลองนะคะ อันไหนไม่ได้ผลนะคะ เราก็จะไม่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่ว่าถ้าอันไหนลองแล้วดีลองแล้วได้ผลนะคะ เราก็จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่แบบนี้เลย กับการชำกิ่งบอนสีนะคะ ให้ออกหน่อออกราก หรือการแตกหน่อแบบนี้นะคะ นี่จะบอกว่าเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กว่าค่ะเพื่อนๆ10 กว่าหน่อเลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ได้ผลจริงๆนะคะ กับการชำกิ่งบอนสีนะคะ ให้ออกหน่อออกรากแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็กำลังแตกนะคะ ลองไปทำกันดูได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกิ่งบอนสีนะคะ ก็สามารถลองไปชำกับน้ำได้นะคะ ลองไปชำกับน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าชำกับดินโอกาสที่จะมีสิทธิ์เน่านะคะ ก็เยอะนะคะ ถ้าชำแบบ กิ่งกับน้ำแบบนี้นะคะ สามารถแตกหนอนะคะ แบบนี้เริ่มเป็นตุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นหน่อแบบนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาผลทดลองนะคะของเราเองนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าการชำกิ่งบอนสีออกรากออกหน่อแตกหน่อได้จริงค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ